ลั่นเลยน้องพายุกับคำตอบจะนอนตีอะไรทำเอาป้าหวานเจี๊ยบแทบไปต่อไม่ถูก เป็นหนูน้อยทายาทคนดังบันเทิงที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ขนาดอยู่เฉยๆ รูปยังกลายเป็นมีม พอมีคลิปออกมาก็เรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะได้ตลอดสำหรับน้องพายุลูกชายของคุณแม่ชมพู่อารยากับคุณพ่อน็อตวิสรุตที่มีแฟนๆคอยติดตามกันทั่วบ้านทั่วเมืองล่าสุดป้าหวานเจี๊ยบผู้จัดการของชมพู่อารยาก็ได้ออกมาเผยคลิปขณะคุยกับน้องพายุ โดยในคลิปดังกล่าวเมื่อน้องพายุถูกถามว่าวันนี้จะนอนตีอะไรครับ น้องพายุก็ตอบว่านอนตีลังกา เรียกเสียงฮาได้สนั่น เมื่อถูกถามว่านอนตีลังกาได้เหรอ น้องพายุก็บอกว่าได้ แถมยังมีตีลังกาโชว์อีกต่างหาก งานนี้ทำเอาแฟนๆเข้ามากดไลค์กันรัวๆ ทั้งฮาและเอ็นดูในความน่ารักของพี่พายุเป็นอย่างมาก ไม่รอช้าเราไปชมความน่ารักนี้กันเลยค่ะ
โอ้ย ยูครับ
อะไร
วันนี้ยูจะนอนตีอะไรครับ
นอนตีลังกา
นอนตีลังกา ยูนอนตีลังกาได้เหรอ แล้วเมื่อเช้ายูตื่นกี่โมง
ตื่นมาหาป้าเอก
กี่โมง
ตีสอง
ตีสองเหรอ แล้วยูแล้วยูกินส้มไหมยูยูกินส้มไหมลูก
โอ๊ย
ยูกินส้มไหม อ่ะพี่สายฟ้ากินส้มโอ้กินไปนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ